ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิต รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ระดับชั้นเกรด เอ็กซ์ ม.สอง พบกับคุณครูกนกวรรณ ด้วงพันลำค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่อง การประยุกต์เกี่ยวกับอัตราส่วนและร้อยละ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะ เราก็จะมาร่วมกิจกรรมลับสมอง มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะหาอัตราส่วนที่เท่ากับตัวที่กำหนดให้นะคะ เศษส่วนที่เท่ากันนะคะ มาตอบข้อละหนึ่งคำตอบนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่ง แปดส่วนสิบ อ่า แปดส่วนสิบ อัตราส่วนที่เท่ากับแปดส่วนสิบอะไรบ้างคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สี่ส่วน ห้า อะไรอีกคะ นอกจากสี่ส่วนห้าแล้วก็จะมี สิบ หก ส่วน ยี่สิบ นะคะ อ่า มาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ห้าส่วนเจ็ด เศษส่วนที่เท่ากับห้าส่วนเจ็ดมีอะไรบ้างคะ ก็จะมีเท่ากับ สิบ ส่วนสิบสี่ แล้วก็มี สิบห้า ส่วน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ อ่ะ จากนั้นเรามาดูข้อที่สาม ข้อที่สาม เก้าส่วนสิบสาม อ่า เศษส่วนที่เท่ากับเก้าส่วนสิบสามมีอะไรบ้างคะ ก็จะมีเท่ากับ สิบแปด ส่วน ยี่สิบหก มีอะไรอีกคะ ก็จะมี สามสิบหก ส่วน ห้าสิบสอง นะคะ จากนั้นข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายนะคะ สองส่วนสาม อัตราส่วนหรือเศษส่วนที่เท่ากับสองส่วนสามก็จะมี สี่ส่วน หก ใช่ไหมคะ มีอะไรอีกไหมคะ ก็จะมี แปดส่วน เท่าไหร่คะ สี่ส่วนหก แล้วก็จะมี แปดส่วนสิบสอง ก็จะมีเพิ่มไปเรื่อยๆได้อีกนะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ การประยุกต์เกี่ยวกับอัตราส่วนและร้อยละ ซึ่งการประยุกต์เกี่ยวกับอัตราส่วนกับร้อยละเนี่ย ซึ่งเราเรียนผ่านมาแล้วก็คืออัตราส่วนและร้อยละใช่ไหมคะ หมายความว่ายังไง สำหรับวันนี้เราก็จะมาทบทวนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ อัตราส่วนหมายถึงการเปรียบเทียบปริมาณ ถ้าพูดถึงการเปรียบเทียบก็ต้องแต่ตั้งแต่สองปริมาณขึ้นไปที่ใช้ในการเปรียบเทียบกันนะคะ สัญลักษณ์ที่เราจะใช้แทนนะคะ เราก็จะใช้แทนสัญลักษณ์ตัวนี้ นะคะ ซึ่งเราจะอ่านว่าต่อนั่นเอง ตัวอย่างเช่น แปดสิบ กิโลเมตรในหนึ่งชั่วโมงนะคะ สามารถเขียนแทนได้ในประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ กม.ต่อ หนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็ใช้แทนกันได้เช่นเดียวกัน อ่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะสามารถเขียนแทนได้อีก คือ แปดสิบ กิโลเมตรทับหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็จะมีความหมายเช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะ การประยุกต์เกี่ยวกับอัตราส่วน ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ อัตราส่วนนะคะ เขียนแทนได้เท่ากับ A ต่อ B A ต่อ B หรือ A ส่วน B เป็นการเปรียบเทียบปริมาณ A และปริมาณ B ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นนะคะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีห้องเรียน สิบห้า ห้อง นะคะ มีห้องเรียน สิบห้า ห้อง มีนักเรียน หกร้อย คน อัตราส่วนจำนวนห้องเรียนเป็นห้อง ต่อจำนวนนักเรียนเป็นคน อันนี้ในกรณีที่หน่วยต่างกันนะคะ หน่วยต่างกันก็คือหน่วยเป็นห้องและก็เป็นคนใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนได้ได้เท่ากับ สิบห้า ต่อ หกร้อย นะคะ อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ปากกา สิบสอง แท่ง ราคา หกสิบ บาท อัตราส่วนปากกาเป็นแท่ง หรือมีหน่วยเป็นแท่งนั่นเองนะคะ ต่อราคาปากกา มีหน่วยเป็นบาท ก็จะเขียนแทนได้เท่ากับ สิบสอง ต่อ หกสิบ หรือ สิบสอง ส่วน หกสิบ นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะมาพูดถึงสัดส่วนนะคะ สัดส่วนคือประโยคที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วน สองอัตราส่วน เช่น สี่ส่วนเจ็ด เท่ากับ สิบสอง ส่วน ยี่สิบเอ็ด คิดยังไงคะ สี่ เราก็จะเอา สาม มาคูณใช่ไหมคะ ถ้าเอามาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง เจ็ดคูณสาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด อันนี้เขาเรียกว่าการเท่ากันของอัตราส่วนนะคะ หรือเขาเรียกว่าสัดส่วนนั่นเอง จากนั้นเราก็มาดูสำหรับสัดส่วน A ส่วน B เท่ากับ C ส่วน D เราจะใช้การคูณไขว้จะได้ว่า A คูณ D เท่ากับ B คูณ C คิดยังไงคะ เราก็จะเอาคูณไขว้เข้าไปใช่ไหมคะ A คูณกับ D นะคะ B คูณกับ C แล้วก็ใช้เทคนิคการคูณไขว้เข้าไป หรือเราจะเอา บี ดี เข้ามาคูณทั้งสองเลยก็ได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ A ส่วน B คูณ บี ดี ใช่ไหมคะ เท่ากับ A อ่ะ เท่ากับ C เอาใหม่นะคะ เท่ากับ C ส่วน D คูณกับ บี ดี นะคะ จากนั้นเมื่อคูณเข้าไปแล้วอาจจะสังเกตว่าตัวไหนที่สามารถตัดได้ ก็ให้เราตัดเลยนะคะ B ตัด B ฝั่งนี้ก็เลยเหลือแค่ เอ ดี ตัวนี้นะคะ C ส่วน D คูณ B ส่วน D นะคะ เราก็จะตัด D ออกไป ฝั่งนี้ก็เลยเหลือ C คูณ B ก็จะเป็นไปตามที่เราใช้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ A คูณ D เท่ากับ B คูณ C นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างของเรากันเลยนะคะ จงหาค่าของ x ในสัดส่วน หก ส่วน x เท่ากับ สามสิบหก ส่วน เจ็ดสิบแปด โจทย์เราต้องการหาคือหาค่า x ใช่ไหมคะ เราก็มาดูที่วิธีทำ เราก็จะใช้เทคนิคการคูณไขว้เข้าไปเพื่อการหาค่า x ก็จะได้เท่ากับ หก ส่วน x เท่ากับ สามสิบหก ส่วน เจ็ดสิบแปด ใช่ไหมคะ ใช้เทคนิคการคูณไขว้เข้าไปก็จะได้เท่ากับ คูณไขว้ก็คือคูณ หก คูณ เจ็ดสิบแปด อ่า ฝั่งนี้ก็จะได้เท่ากับ x คูณกับ สามสิบหก อ่า จากนั้นนะคะเราต้องการหาแค่ค่า x ฝั่งเนี้ย x ตัวเนี้ยมันคูณอยู่กับ สามสิบหก เราก็เลยเอา สามสิบหก มาหารเพื่อจะได้ให้ค่าเหลือแค่ค่า x อย่างเดียวนะคะ จากนั้นฝั่งนี้เราหาร สามสิบหก ฝั่งนี้เราก็ต้องหารด้วย สามสิบหก ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเหลือเท่ากับ อ่า ตัวไหนที่ตัดได้คะ อ่า สามสิบหก ตัด สามสิบหก อันนี้ก็คือ หก ตัดด้วย สามสิบหก เท่ากับ หก อ่า หก ตัด เจ็ดสิบแปด เท่ากับ สิบสาม ฉะนั้นข้อนี้ สิบสาม เท่ากับ x หรือตอบ x เท่ากับ สิบสาม นั่นเองค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าผ้าผืนหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขีดไว้ก่อน มีอัตราส่วนของความยาวต่อความกว้างเป็น สามต่อสอง หากผ้าผืนนี้มีความกว้าง สิบ เมตร จะมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอามาดูเลยว่าสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงเนี่ยนะคะ โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้ เขากำหนดอัตราส่วนของ ความยาวต่อความกว้างใช่ไหมคะ เราก็มาดูที่วิธีทำ วิธีทำ อัตราส่วนความยาวต่อความกว้างเท่ากับ สามส่วนสอง ใช่ไหมคะ หากผ้าผืนนี้มีความกว้าง สิบ เมตร แสดงว่าความกว้างของเราก็ต้องเท่ากับ สิบ ใช่ไหมคะ แต่ความยาวเรายังไม่รู้ เราก็ให้แทนด้วยเป็น x แทน x ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือหาค่า x ก่อน หาค่า x ได้ความความยาว เราค่อยเอาไปหาพื้นที่ เพราะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรการหาพื้นที่บอกว่า กว้างคูณยาว ใช่ไหมคะ กว้างคูณยาว ตอนนี้เรามีกว้างแล้วก็คือ สิบ เมตร สิ่งที่เรายังไม่ทราบก็คือความยาว ความยาวของผ้าผืนนี้ว่ายาวเท่าไหร่ เราก็ได้แทน x ไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เทคนิคการคูณไขว้เข้าไปนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สาม คูณ สิบ เท่ากับ สอง คูณ x อ่า ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการค่า x เฉยๆใช่ไหมคะ แต่ x ตัวเนี้ยเขาคูณอยู่กับสอง เราต้องการให้เหลือค่า x เราก็เลยเอาสองมาหาร หารก็ต้องหารทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะได้ อ่ะ ตัวไหนตัดได้ตัดนะคะ สองตัด สอง ฝั่งนี้ก็เลยเหลือ x นะคะ อ่ะ สองตัด สิบ ได้ ห้า ห้า สาม เท่ากับ สิบห้า แสดงว่าข้อนี้ x มีค่าเท่ากับ สิบห้า นะคะ อ่ะ เมื่อเราได้ค่า x เท่ากับ สิบห้า แล้ว x ก็คือความยาว เขียนไว้ก่อนนะคะ ความยาวใช่ไหมคะ x คือความยาว แต่สูตรการหาพื้นที่ก็คือ พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เท่ากับ กว้างคูณยาว ใช่ไหมคะ กว้างของเราคือ สิบ ยาวของเราที่หามาได้ก็คือ สิบห้า ใช่ไหมคะ สิบคูณสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แสดงว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของผ้าผืนนี้นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดข้อนี้ดูนะคะ โจทย์บอกว่าหากอัตราส่วน A ต่อ B เท่ากับ สามต่อสี่ และ B ต่อ C เท่ากับ ห้าต่อเจ็ด นะคะ จงหาอัตราส่วนของ A ต่อ C ว่ามีค่าเท่าไหร่ เราก็จะใช้เทคนิคการคูณไขว้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ ครูก็ให้นักเรียนไปฝึกลองทำเองก่อนนะคะ แล้วอย่าลืม เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งลงไลน์กลุ่มของเราวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ สรุปเนื้อหาบทเรียนที่เราเรียนในวันนี้นะคะ เรื่องอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนเราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A ต่อ B หรือ A ส่วน B เป็นการเปรียบเทียบปริมาณ A และปริมาณของ B ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้นะคะ โดยเทคนิคที่เรานำมาใช้ในการเปรียบเทียบเนี่ย เราจะใช้เทคนิคการคูณไขว้เพื่อจะหาคำตอบของอีกคำตอบหนึ่งนะคะ โดยสมมุติว่าอยู่ในรูปของ A ส่วน B จะเท่ากับ C ส่วน D เราก็จะใช้เทคนิคการคูณไขว้มาก็จะได้เท่ากับ A คูณ D เท่ากับ C คูณ B นะคะ เข้ามาในการหาคำตอบนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ